ใส่กับข้าวเหนียว พี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้โอ๋เอ๋ได้หม่ำค่ะ หม่ำพากินพาแซ่บค่ะ ของไอ้หมวยนี่ ขนาดส่ำนี้เลยค่ะ ใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่โอ๋เอ๋อบมาแล้วพี่น้อง นี่ยังฮ้อนๆ อยู่ ใส่กับข้าวเหนียว พี่น้อง หม่ำค่ะ เอาไว้นี่ละ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ กับโอ๋เอ๋เลยค่ะ เราก็กินแล้วเนาะ แซ่บ มึงเนี่ยค่ะพี่น้อง เนื้อเน้นๆ โอ้ย ฮ้อนๆ อันบักยาวค่ะพี่น้อง โอ้ แกมใส่กับบักพริกพอดีค่ะ โอ้ พี่น้อง จะแม่นอยากให้กินนำค่ะ แซ่บอีหลี คำนี้เลยอะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากกินหม่ำแซ่บๆ หม่ำพากินพาแซ่บนี่ โอ๋เอ๋จะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะพี่น้อง สั่งซื้อได้ค่ะ แบบใส่กับหอม สุดยอดความแซ่บ บีเลยพี่น้อง เหลือบักหลายพี่น้อง ก็สิว่าแท่งหนึ่งน้อยๆ นะคุณ แท่งใหญ่เลย สุดยอด แบบบ่ผิดหวัง แซ่บ โอ้ แซ่บคัก เหลือหลายโพดให้ หม่ำยักษ์ หม่ำยาว <laughs> หม่ำใหญ่ หม่ำพากินค่ะพี่น้อง พากินพาแซ่บ ถ้าผู้ใดสนใจหม่ำแซ่บๆ คือโอ๋เอ๋กินนี่เด้อค่ะ ของเพจของไอ้หมวยค่ะ พากินพาแซ่บ MT Channel ถ้าผู้ใดเข้าไปสั่งซื้อก็ได้นะคะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel เด้อค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ